โอเคครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Dynasty Hero นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตีบอสเนาะเพราะว่า ผู้เล่นใหม่ส่วนใหญ่จะไม่เข้าใจวิธีการตีบอสของเกมนี้นะครับ ว่าตียังไงถึงจะได้คะแนนดีนะครับ ถึงจะได้อันดับดีเนาะขั้นแรกเลยนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับสำคัญเนาะในเวลาที่จะทำให้เราตีทันนะครับ เราจะได้กด skip ไวๆนะครับแอนิเมชันมันจะได้ข้ามไวๆเนาะแล้วก็กดตรงนี้มานะครับ แล้วก็ ปรับสุดเลยนะครับ คูณ 20 ไปเลยนะ เฮ้ย อันนี้มาก็พยายามกดนะครับ เพราะว่า มันได้เหรียญกิลเนาะแล้วก็ได้ EXP ด้วยนะครับ ตรงนี้ โอเค เรามาพูดถึงวิธีการที่ 2 กันเลยนะครับวิธีแรกคือเพิ่มปรับความเร็วตรงนี้นะครับ ส่วนวิธีที่ 2 คือ การรอนะครับ คือไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเราปิดตรงนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเรารำคาญเนาะ วิธีที่2นี่คือการรอเลยนะครับ รอคือรออย่างเดียวนะครับ คือรอจริงๆเลยเนาะคือแบบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ รอจนกว่าถึงเวลาในการตีนะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นเวลาในการตีบอสเนาะจะมีประมาณ 10 นาทีนะครับ แล้วก็ จะปล่อยเวลาให้มันเหลือสัก 4 นาที30 วินะครับต่ำสุดเลยนะครับ 4 นาที 30 วิเนาะ ถ้าอยากให้ตีกลัวไม่ทันนะครับ ก็ 4 นาที 40 วิละกันเนาะแต่วันนี้ผมก็จะมาตี 4 นาที 40 วิให้ดูนะครับว่า มันทันนะครับ เหตุผลนะครับที่ต้องตีทีหลังเนาะมันมีเหตุผลอยู่นะครับ คือ 1นะครับ ถ้าเราตีก่อนเนี่ย เดี๋ยวผมปรับตรงนี้หน่อยดีกว่า เพราะว่ารู้สึกว่าปุ่มมันเกะกะเหลือเกินนะครับ โอเค วิธีเหตุผลนะครับที่เราตี 4.30 นาทีนะครับ เพราะว่า 1 เลยเนาะถ้าเรามีแต้มนะครับถ้าเราไปปราบเนี่ยเราก็จะได้แต้มมาเนาะซึ่งถ้าเรามีแต้มเนี่ย คนอื่นนะครับก็จะมาปล้นเราได้เนาะแต่ว่าถ้าเรายังไม่ตีนะครับ ภายใน 5 นาทีที่เรารอให้มันปล่อยทิ้งไปเนี่ยคือเราจะไม่โดนปล้นคะแนนเลยนะครับ มันก็จะเป็นวิธีการเซฟคะแนนของเรานะครับทำให้เราเนี่ยมีคะแนน เยอะนะครับ คะแนนเราจะได้ไม่ต้องถูกปล้นไปนะครับเนาะ แล้วก็เหตุผลนะครับที่ต้องปล้น ตอน 4.30 นาทีนะครับ เพราะว่า เราจะได้ปล้นคนที่มีคะแนนเยอะๆนะครับอย่างเนี้ย เขาตีกันไปก่อนเนาะเวลาผมกดปล้นนะครับ เห็นไหมครับ ผมก็จะเลือกได้คะแนนคนเยอะๆเนาะยิ่งเขาตี บ่อยคะแนนเขาก็จะยิ่งขึ้นนะครับ บางที ภายใน 5 นาทีตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะ ภายใน 6-10 นาทีแรกนะครับ บางคนเนี่ยตีไปแบบว่าไม้หมดเลยนะครับ คะแนนก็จะได้เยอะนะครับ เวลาเราปล้นเขาเนาะ เราก็จะได้คะแนนเยอะนะครับ บวกกับเราจะได้เซฟคะแนนเยอะๆเนาะ เพราะว่าเราปราบที่หลังเขาเนาะครับ ตอนนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้เลยเนาะ ก็รอไปชิวๆ โอเค แล้วก็รอไปนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรละ ระหว่างรอแล้วก็นี่นะครับ ก็ดูนะครับว่าใครที่1ที่2อะไรก็ดูตรงนี้เนาะ อันนี้คือคะแนน รายบุคคลนะครับ ส่วนอันนี้คือคะแนนกองทัพนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นของรางวัลหลังจากจบกิจกรรมตีบอสนะครับ ก็จะได้ตาอันนี้มาเพื่อเลื่อนขั้นนะครับ ส่วนตอนแรกๆเนี่ยจะมีตาสีเขียวด้วยเนาะ แต่ว่าอันนี้ เวลกิลมันสูงเลยนะครับ แล้ว มันก็เลย drop เป็นตาสีฟ้าเนาะ ถ้าเราได้กิลเราเนี่ย ได้ที่1นะครับ ตาก็จะ drop เยอะเนาะ ถ้าได้ที่2ตาก็จะ drop น้อยลงมานะครับ ที่3ก็น้อยลงมาอีกนะครับ มันก็จะเฉลี่ยลงไปเนาะ เราก็ต้องพยายามทำให้เราได้ที่1นะครับ ด้วยเทคนิคการตี 4 นาที 30 วินะครับ ก็เหลืออีกประมาณ 40 วิเนาะ เราก็จะได้เริ่มตีไม้แรกกันแล้วนะครับ ใจเย็นๆ เราจะได้ของดีๆเนาะ อีก 20 วิครับผม นี่เห็นไหม คนอื่นเขาตีกันเพียบเลยนะครับ แล้วเราก็ค่อยไปปล้นพวกเขาเนาะ เราก็ การที่เราเนี่ย การที่ผมเนี่ยไปตี เดี๋ยวจะ 4.30 แล้ว ผมเล่นในมือถือด้วยนะครับ เพราะว่าผมเล่นอีกกิลหนึ่งอยู่เนาะ ผมก็ ตีเลยนะครับ ตีเลยนะครับ 4.30 ปุ๊บตีเลยเนาะ แล้วก็กดข้ามได้เลยนะครับ ไป เรียบร้อยนะครับ แล้วก็รอเวลาต่อนะครับ 1 นาที 50 วินาทีนะครับ กิวเราขึ้นที่1แล้วเนาะ เพราะว่า เราก็ได้ทำการปล้นเขามาด้วยเนาะ คะแนนเขาก็เลยลดลงนะครับ แล้วคะแนนเราก็เพิ่มขึ้นเนาะ ก็ถ้าเราทำแบบนี้นะครับ การที่เราจะได้ที่1มันก็ไม่ใช่เรื่องยากเนาะ ถ้าแบบเราสามัคคีกันนะครับ เนี่ย อย่างกิวผมเนี่ยมาตีกันที 29 คนนะครับ แล้วก็ใช้เทคนิค นี้กันทุกคนเลยนะครับ ก็จะทำให้กิวเราเนี่ยได้ที่1อย่างง่ายดายเลยนะครับ นี่ไงที่1แล้วเนาะ ส่วนหนึ่งก็อยู่ที่จำนวนนะครับ แล้วก็พลังลบ เทคนิคการที่จะขึ้นที่1เนาะ 1คือจำนวนคนในการตีนะครับ 2 อยู่ที่พลังลบนะครับ ว่ากิลเราเนี่ยมีพลังลบมากหรือน้อยนะครับ 3 เนาะ อยู่ที่เทคนิคนะครับ คือเราต้องมี3ข้อนี้นะ เราถึงจะได้ที่1นะครับ จะขาดข้อใดไปสักข้อหนึ่งไม่ได้เลยเนาะ ก็มีถูกปล้นมั่งนะครับ แต่ว่าเราเพิ่งตีไปไม้แรกไง เขาปล้นเราไปเขาก็ได้แค่ไม้แรกถูกไหมล่ะ แต่ว่าเราปล้นเขาอ่ะ เขาตีไป3ไม้แล้ว คือเราได้แต้มเขาทั้งหมดนะครับ ส่วนเขา ได้แต้มเราแค่ไปแค่ส่วนหนึ่งแค่นั้นเอง นะ แล้วกดปล้นเลยนะครับ เราสู้ใครไหวแล้วก็ จัดเลยครับผม โอ้ผมสู้คนนี้ไม่ไหว บ้าเอ้ย ก็ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยครับคะแนนเราก็ทิ้งห่างเขาเลยเนาะ ประมาณหน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสน 100,000 แต้มเลยนะครับ เดี๋ยวหลังจบประมูลเราก็จะมีการประกาศคิวในการประมูลด้วยเนาะ แล้วก็ ต้องไปจองคิวในไลน์นะครับ เพื่อที่จะ ได้ประมูลเนาะ มันจะได้ไม่ต้องแย่งของกับเพื่อนนะครับ ก็มีคนใช้เทคนิคเยอะๆนะครับ ถึงกิวเรือนไทยเนี่ย เขาจะตีไปก่อนเนาะ แต่ว่าคนส่วนหนึ่งเนี่ย เขาก็รอตีทีหลังนะครับ เหมือนเราเนาะ แต่ว่าส่วนหนึ่งเขาก็ตีไปก่อนไง เราก็เลยปล้นเขาได้เยอะหน่อย ก็คือกิลผมเนี่ยคือ มีทั้ง3เทคนิคเลยเนาะ มีทั้ง3วิธีในการขึ้นที่1ของการตีบอสเลยนะครับ ก็คือวิธีแรกเนี่ย damage มีนะครับ คือเติมกันทุกคนเลยเนาะ เกือบทุกคนเลย เอาว่าอย่างนี้ดีกว่าเนาะ แล้วก็ส่วนที่2เนี่ยคือจำนวนเยอะกว่า เห็นไหมครับ เยอะกว่า4คนเนาะ เยอะกว่าคิวคนอื่นเลยเนาะ แล้วก็วิธีที่3เนี่ยคือใช้เทคนิคนะครับ คือการตีตอนเวลาเหลือ 4.40 4.30 อะไรประมาณนี้นะครับ ไม่เกินนี้หรอก เราสู้คนนี้ไม่ได้เราก็จำได้นะครับ ว่าเราสู้ใครได้มั่งเนาะ สู้ไม่ได้เราก็หลบหลีกไป เอาชัวร์นะครับ เราจะได้แต้มเนาะ ซึ่งแต้มของผมก็อยู่อันดับที่ 23 นะครับ โอเค ของก็จะ drop ประมาณนี้เลยนะครับ เพราะว่าเราได้ที่1เนาะ ก็จะ drop เยอะอย่างนี้เลยนะครับ เทคนิคการตีบอสก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องคิวตาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็รอผู้ดูแลนะครับเขาประกาศเนาะในแชทกิวนะครับ แล้วก็ค่อยกดซื้อนะครับ ว่ามีชื่อใครมั่งนะ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ แล้วอยากให้ผมแนะนำกิจกรรมอะไรก็บอกกันมาได้นะครับ ผมก็จะแนะนำให้ได้เนาะสำหรับวันนี้ก็ ลากันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
Rude boy soldier.